ตัวนี้ใช่หรือเปล่า เฮ้ยมันไม่ถึง3วิ2วิเลยเมื่อกี้ ก่อนดูคลิปช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดให้ระเบิดไปเลย TikTok ก็มีนะสู่เข้าไปเบิ่ง สวัสดีครับชาวตกปลาทุกคน คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการเปิดประตูมาที่นี่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูเนี่ยเข้าไปดูได้แต่มันยังขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะสิ ยังไม่ได้ Kraken เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามล่าหา Kraken กันครับไอตัว Kraken เนี่ยมันจะสุ่มเกิดเหมือนเมกาโลดอนเนาะเราก็ รีวันหามันเหมือนเดิม โทเทมเหลืออยู่นิดเดียวเองลืมซื้อเดี๋ยวมา โอเคครับตอนนี้ได้โทเทมเสกวันมาแล้ว500กว่าอัน กลับไปเลยดีกว่า ปะเสกได้เลย เจาะ มาแล้วครับ Kraken ตัวแรกของเราอย่างนี้ก็ต้องตกแล้ว แล้วเบ็ดใหม่เอฟเฟกต์มันอลังมาก โอ้โหแล้วติดไฟ แล้วตกอุ้ย ตัวนี้ใช่หรือเปล่า โอ้โห ตกง่ายมากครับทุกคน เฮ้ยมันไม่ถึง3วิ2วิเลยเมื่อกี้ บ้า เบ็ดเลเวล 1,000 นี่มันตึงจริง โอ้โห แล้วมันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอาดี เฮ้ยไม่ใช่อันนี้สิ Kraken นี่ หรือว่าเอเลี่ยน คลิปนี้มันจะจบไวไปหรือเปล่า เรามีตอนนี้มีอยู่500กว่าอัน ผมคิดว่าใช้เบ็ด no life ดีกว่า เพื่อตก Kraken ที่เป็นควอนตัมนะครับเงินจะได้คูณ5ไป มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาลองใช้เบ็ด no life ของผมที่ติดควอนตัมกัน เอ้าหูตัวแรกได้เลยเหรอ ขอเถอะอยากเห็นตัวสีชมพู ราคาก็จะคูณ5เลยนะครับ โอ้โหต่างกันกับเบ็ดเวล 1,000 เลยเมื่อกี้ ไอเบ็ดนั้น3วิ จับได้แล้ว แอนิเมชันอีกสักรอบหนึ่ง ทำทำทำ ทำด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 ำ ได้เป็น Kraken ที่ติดเฮกมา โอ้ my god สีแดงแป๊ดเลย ผมอยากได้ Kraken สีชมพูอยากได้ Kraken สีชมพูเดี๋ยวรีวันต่อดีกว่า ไป มาอีกแล้วไวมากเลยรอบนี้ ไปต่อ ขอเลย Kraken ติด subspace อะตัวชมพูชมพูคูณ5เฮ้ยตกจนง่วงแล้วทำไมตัวนี้มันออกยากจังล่ะตัวเนี้ย มาแล้ว ตัวที่3ว้า หยอกหยอก Kraken โอ้ยยังเป็น Kraken ธรรมดาอยู่ เราจะไม่พอแค่นี้ครับเราจะไปกันต่อ และแล้วตัวที่4ก็มาถึง ว้า เอา รีวันแล้วไปเลย เฮีย มาละตัวที่4ใหม่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจ มาแล้วแล้วมาไวด้วย ชิง ก็ยังเป็น Kraken ธรรมดาอีกเช่นเคย เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ผมอยากได้ Kraken สีชมพู มาแล้วตัวที่5โอ้ย กดจนมือหงิกแล้วเนี่ย ตัวนี้ขออนุญาตเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคนไม่ไหวแล้ว จะสีชมพูจะสีอะไรก็ช่าง โอ้โหสีชมพูรัวมากเลยสำหรับตัวน้อยๆ ดูเหมือนมันจะยากขึ้นกว่าตัวแรกๆเยอะเลย มาแล้ว ซิม ยา สงสัยจะตัวธรรมดาเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดีกว่า เอาเป็น Kraken ธรรมดาก่อนละกันนะครับเอาเป็นตัวที่ผมจับได้ตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยละกัน นี่ เท่าไหร่เอ่ย 3 4 19,000 บาท แล้วตัวที่ติดเฮกล่ะ 26,000แต่ถ้าเกิดว่าคูณ5เหรอ คูณ5ถ้าเกิดว่าคูณ5เนี่ยมี 90,000นะเกือบแสนอะอุ้ยก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดว่าติด subspace มานะ Kraken สีแดง และแล้วก็จับ Kraken กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าอึ้งกับเบ็ดใหม่มากนะเบ็ดเซฟแอร์ จะบอกว่าอึ้งกับเบ็ด จะบอกว่าอึ้งกับเบ็ดเลเวล 1,000 มากนะ มันโกงมากแต่มันก็สมควรแล้วนะครับเวล 1,000 เนี่ยและแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ เหนื่อยมากเลยตกมานานมาก5ตัวนี้ขออนุญาตคามุย